ครับ
คือน้องจะอยู่คนเดียวไม่ได้เลยก็ต้องเห็นคนตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับอึถ่ายไม่ค่อยเป็นที่
อืม ครับ ครับ
อ่างงับมืองับมืองับขากางเกงอะไรเงี้ยครับ
อ่า อืมยอดไปเลย
ก็แนะนำเลยสำหรับใครที่ต่อให้ไม่มีปัญหาก็เอามาฝากโค้ชเชาได้นะครับน้องดีขึ้นมาก
ครับ
เรื่องอาการงับนี่คือหายไปแล้วไม่มีงับเลยแล้วก็เรื่องเห่าสิ่งแปลกปลอมวอกแวกอะไรเงี้ยครับก็คือไม่มีละสามารถอึถ่ายในถาดที่เราเตรียมไว้ให้นะครับไม่อึถ่ายเรี่ยราดบริเวณอื่นของห้องนะครับทำให้เราเลี้ยงน้องหมาได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
อ่า ครับ ครับ อืม อืม อ่า
น้องก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะเนาะแล้วเราก็อยู่ด้วยกันได้อย่างแบบมีความสุขนะครับ
ครับในคลิปนี้นะครับโค้ชเชาอยู่กับคุณหมอต่ายนะครับแล้วก็น้องอั่งเปาผู้น่ารักนะครับน้องอั่งเปานะครับเป็นนักเรียนหมาเด็กนะครับที่มาอยู่ที่บ้านของโค้ชเชา3 เดือนเต็มๆเลยนะครับซึ่งก็มีปัญหาเยอะแยะมากมายนะครับมาตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยนะครับแล้วก็วันนี้จบคอร์สกันแล้วเราก็จะมาคุยกันว่าน้องดีขึ้นขนาดไหนนะครับอ่ะเริ่มจากคำถามแรกเลยนะครับคุณหมอต่ายครับน้องมีปัญหาพฤติกรรมเรื่องใดนะครับหรืออะไรที่ทำให้เราปวดหัวนะครับไม่สบายใจถึงได้ส่งน้องมาฝึกที่บ้านของโค้ชเชาครับ
ตอนรับน้องมาค่ะตอนแรกๆคือน้องจะอยู่คนเดียวไม่ได้เลยก็ต้องเห็นคนตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับแล้วก็ถ้าไม่เห็นก็คือจะร้องแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือจะอึถ่ายไม่ค่อยเป็นที่
ครับ อืม ครับ อ่า ครับชอบงับมือด้วยไหม
อ่างงับมืองับมืองับขากางเกงอะไรเงี้ยครับ
อ่า จำได้ว่างับค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่หนักใจเหมือนกันนะครับและตอนนี้นะครับก็จบคอร์สแล้วนะครับคุณหมอต่ายก็ได้มาเจอกับน้องอั่งเปาแล้วนะครับเดี๋ยวเล่าให้คนดูฟังสักหน่อยครับว่าวันนี้น้องดีขึ้นขนาดไหนนะครับประทับใจอะไรบ้างครับ
พอได้มาเจอน้องอะครับก็คือน้องดีขึ้นมาก
อืม
<laughs> เหมือนจะเรียบร้อยขึ้นอ่ะเรื่องอาการงับนี่คือหายไปแล้วไม่มีงับเลยแล้วก็เรื่องเห่าสิ่งแปลกปลอมวอกแวกอะไรเงี้ยครับก็คือไม่มีละแล้วก็เรื่องอึถ่ายเป็นที่เนี่ยก็คือสามารถอึถ่ายในถาดที่เราเตรียมไว้ให้นะครับไม่อึถ่ายเรี่ยราดบริเวณอื่นของห้องนะครับ
ครับ อ่า ครับ ครับ อืม อืม
ก็คือประทับใจมากเพราะว่าสามารถแก้ปัญหาได้ทุกอันที่มีปัญหาแต่ตอนแรก
นี่นะฮะน้องอั่งเปาเก่งขึ้นเยอะแล้วนะครับจะได้เลี้ยงง่ายนะครับแล้วก็สบายใจนะครับทีนี้นะครับวันนี้เราได้ทดสอบกันด้วยนะครับก็ได้ให้สั่งคำสั่งน้องนะครับก็ได้ทดลองสั่งนะครับตั้งแต่นั่งมอบคอยขอมือเป็นไงครับวันนี้สนุกไหมครับ
นะ อ่ะ ค่ะ สนุกค่ะ <laughs> คือทำตามสั่งได้แบบ100%เลยได้แบบโอเคมาก
อืม ชอบเลย
ชอบเลย
อ่า
<laughs> ทำให้ดูน่ารักขึ้นเลยอะครับ
น่ารักขึ้นนะครับก็จะทำให้เขาเป็นหมาที่ทรงเสน่ห์มากขึ้นนะครับสวยมากขึ้นกว่าเดิมเนาะแล้วก็จะทำให้เราแบบเลี้ยงน้องหมาได้อย่างมีความสุขด้วยนะครับอ่ะอีกหนึ่งคำถามครับถ้ามีเพื่อนๆนะครับที่เรารู้จักเนี่ยมีปัญหาคล้ายๆกับเรานะครับอยากจะแนะนำให้มาเรียนที่บ้านโค้ชเชาไหมครับ
อ่ะ ค่ะ อ๋อแนะนำ <laughs> อันนี้ต้องแนะนำเลยเพราะว่า
ครับ
นอกจากเรื่องการแก้ปัญหาที่น้องมีปัญหาแต่แรกเนี่ยครับเรายังสามารถเหมือนใช้ชีวิตกับน้องได้ง่ายขึ้น
ครับ ครับ
สามารถออกคำสั่งได้ง่ายได้น้องทำตามคำสั่งของเราได้ดีขึ้นเนี่ยครับก็ทำให้เราเหมือนใช้ชีวิตประจำวันด้วยกันโดยที่ไม่มีปัญหา
ครับ
แล้วนอกจากนั้นคือโค้ชเชาก็จะสอนเรื่องแบบการ grooming ต่างๆทำให้เราเลี้ยงน้องหมาได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ครับ อ่า
น้องก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะเนาะแล้วเราก็อยู่ด้วยกันได้อย่างแบบมีความสุขนะครับ
สุดยอดไปเลย
ก็แนะนำเลยสำหรับใครที่ต่อให้ไม่มีปัญหาก็มาฝากโค้ชเชาได้นะครับ
ได้เพราะว่าโค้ชเชาก็จะคอยดูแลให้นะครับโดยเฉพาะน้องหมาเด็กที่อายุแบบว่าเพิ่งรับมาใหม่ๆเลยนะครับ2 เดือนนะครับหรือจะให้โค้ชเชาไปรับน้องหมาของคุณที่ฟาร์มเลยก็ยินดีนะครับก็ไปรับมาแล้วก็เลี้ยงให้ได้นะก็สามารถคุยกันได้นะครับคุณที่ดูอยู่นะครับถ้าสนใจนะครับแล้วอยากฝึกแบบคุณหมอต่ายแบบน้องอั่งเปาแบบนี้นะครับก็สามารถทักมาได้เลยนะครับที่เพจฝึกหมาศาสตร์ง่ายๆที่บ้าน by โค้ชเชานะครับแบบให้โค้ชเชาไปสอนคุณที่บ้านก็มีแบบฝากฝึกประจำแบบนี้ก็มีนะครับแบบหนังสือก็มีคอร์สเรียนออนไลน์ก็มีสำหรับวันนี้คุณหมอต่ายแล้วก็น้องอั่งเปาไปแล้วนะครับบ๊ายบาย